สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบกับบ่าวอีสานพา ROCK IN SWEDEN มื้อนี้ผมจะมารีวิวการรีไซเคิลขวด ประเทศสวีเดนนะครับ อยู่นี่เฮา สามารถรีไซเคิลขวดพวกนี้แล้วก็ เอาเงินคืนได้มันจะเขียนจั่งซี้นะครับจั่งขวดนี้ก็จะได้2โครนนะครับ นี่แหละครับเฮาก็จะไปรีไซเคิลกันเฮาก็จะเก็บไว้ เพื่อจะ บ่ได้ทิ้งเละละเพราะว่ามันสามารถรีไซเคิลเป็นเงินกลับมาได้นะครับผม มันเป็นระบบของเขานั่นแหละครับเดี๋ยวเราไปข้างในเลยเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าเฮ็ดจั่งใด โอเคครับ โอเคครับเราก็ได้เข้ามาข้างในแล้วครับผมอันนี้มันก็จะเป็นเครื่องรีไซเคิลขวดนะครับผม แล้วเราก็ เอาขวดหรือกระป๋องที่เรานำมา ยัดเข้าไปในเครื่องเพื่อให้มันสแกนบาร์โค้ด แต่ละขวดก็จะได้จำนวนบ่คือกันนะครับ จั่งขวดนี้ก็จะได้แค่1โครน1โครนก็ประมาณ3บาทบ้านเราในตอนนี้นะครับผม เราก็ยัดเข้าไปเลยครับผม พอยัดเข้าไปเครื่องมันได้สแกนมันก็จะนับ จำนวนขวดแล้วก็จำนวนเงินที่เราได้รับนะครับผม ก็ ค่อยยัดเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับผม บางเที่ยเรายัดไวก็บ่ได้ครับเพราะว่าเครื่องมันสแกนบ่ทัน หรือซั้นขวดมัน บี้เบี้ยวอิหยังซี้เราก็ต้องเฮ็ดให้มันตรงนะครับเพราะว่าเครื่องมันค่อนข้างจะ อันนั้นจักหน่อย เรื่องมากจักหน่อยครับผม เราก็ต้องใจเย็นครับผม ค่อยๆหยอดเข้าไปทีละขวด มีอยู่ล้านขวดเราก็หยอดอยู่ล้านขวดแล้วครับผม หยอดยันมื้อนี้ถึงมื้ออื่นแล้วครับ หยอดเข้าไปเรื่อยๆ ผมว่าอยู่เมืองไทยก็น่าเอาไปเฮ็ดนะครับผมแบบรีไซเคิลขวดจั่งซี้นะ ผมว่าขยะก็อาจจะลดลงนะครับ ลองไปคิดเบิ่งเด้อรัฐบาล <laughs> ผมก็จะเรื่องมาก โอเคครับเดี๋ยวผมขอหยอดให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวเราจั่งมาเบิ่งว่าเราจะได้ประมาณจักบาทที่ไปซื้อกับข้าวมื้อนี้โอเคครับ เราได้หยอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันกดออกมาให้เลย <laughs> ว่าจะให้เบิ่ง เราก็ได้127โครนก็ตีเป็นเงินไทยประมาณ 300กว่าๆครับผม นี่แหละครับเขาก็จะได้เงินไปซื้อกับข้าวกิน นั่นแหละครับผมก็แค่รีวิวการรีไซเคิลขวดอยู่ประเทศสวีเดนหรือเมืองนอกเขาเฮ็ดกัน เป็นจั่งใดครับผม แล้วขยะมันก็จะบ่ถิ่มเรี่ยราดนะครับ เมืองนอกเขาจะมีระบบจั่งซี้การแยกขยะหลายๆอย่าง เดี๋ยวถ้ามีหยัง ที่น่าสนใจเดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจั่งใดมื้อนี้ก็ขอลาส่ำนี้ครับสวัสดีครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปใหม่ๆสวัสดีครับผม บ๊ายบาย